สวัสดีค่ะคุณลูกค้าเชิญนั่งด้านในได้เลยนะคะเดี๋ยวหนูไปตามท่านประธานให้นะคะ
พอไหมแกพอไหม อืม อุ้ย แก แกดูช่างแอร์สิ ดูแต่งตัวเข้าอะแกแบบหืมซอมซ่อมากเลยอะ
จริงๆดูสิเสื้อก็ขาด แถมแกฉันว่ากลิ่นแกได้กลิ่นอะไรปะ
อืม ได้กินได้กินได้กิน
ฉันว่า กลิ่นแบบกลิ่นเหงื่อกลิ่นเหม็นอะไรเงี้ยเหม็นสาบอะ
อืม อืม
เออ บริษัทอะไรวะเนี่ย
ใช่ใช่เฮ้ยไม่ได้เลยอะ
เนี่ย อันเนี้ยคือห้องประชุมหรือป่ะ จริงๆแล้วอ่ะมันควรจะต้องซ่อมให้มันเสร็จก่อนแล้วไหมเนี่ย ดูไม่ professional เลยนะบริษัทเนี้ยชื่อเสียงก็ออกจะใหญ่โต
ใช
อืม
เนี่ยที่สำคัญ
่
อุ๊ยนี่มันช่างแอร์หรือขอทานเนี่ยแต่งตัวมาซะแบบว่า โอ้โห ไม่ไหวนะ
อืม
เออฉันก็ว่างั้นแหละอืม
จริงไม่ไหวอะ แต่งตัวแบบได้เก่ามากเลยอะ
โห
อืม
เก่าทั้งกลิ่น
อืม
ได้ทั้งภาพลักษณ์และกลิ่นเลยแก
แกเขามองมาเขาจะทำไม่ดีไม่ได้กับเราปะวะ
หรือว่ากูโกรธเราวะที่เราไปด่าเขาอะ
เออว่ะ ใช่ไหมแก
เขาไม่มีสิทธิ์มาโกรธเราเนาะเพราะเขาเป็นช่างแอร์เขาเป็นแค่ลูกจ้าง และเราอะเป็นแขกยังไงเขาก็ต้องให้เกียรติเรา
แกใส่หน้าใส่เราด้วยอะ
เออว่ะ
อืมมารยาทไม่ดีมาทำอย่างนี้กับแขกได้ยังไงเนี่ย
อืม
อืม
นี่นะเดี๋ยวท่านประธานมาฉันจะฟ้องให้ไล่ออกไปเลย
เอาเลยดิเอาเลย
จริงจริง
อืม
ขอโทษด้วยนะคะที่ทำให้รอนานท่านประธานมาแล้วค่ะ
เฮ้ย
อ๋อท่านประธานอยู่นี่เองค่ะตั้งนาน
เอาว่าไงฝ้าย
แล้วทำไมท่านประธานใส่ชุดแบบนี้คะ
อ๋อผมเพิ่งซ่อมแอร์เสร็จวันเนี้ยผู้รับเหมาน่ะไม่ว่างเลยผมก็เลยต้องทำเอง
อ๋อ
เอ๊ะแล้วสามคนนั้นเป็นใครอ่ะ
อ๋อสามคนนั้นเป็นลูกค้าค่ะที่จะมาเสนองานให้กับท่านประธานนะคะ
เหรอ
อืม
เฮ้ยไม่ได้เรื่อง พวกคุณจะมาเสนองานให้ผมเหรอครับ
ค่ะ
ผมขอไม่คุยงานกับพวกคุณนะครับ เพราะสิ่งที่พวกคุณพูดเมื่อกี้เนี่ย ถือว่าเป็นการไม่ให้เกียรติบริษัทผมเลย
ขอโทษค่ะ ดิฉันไม่รู้จริงๆว่าคุณเป็นท่านประธาน
ไม่ว่าจะเป็นใครก็ช่าง พวกคุณไม่ควรที่จะพูดจาดูถูกคนอื่นอย่างนั้น
ขอโทษจริงๆนะคะ ขอโอกาสให้พวกเราอะได้ present งานอีกรอบนึงนะคะ นะคะ
ไม่ครับ ผมไม่ร่วมงานกับคนที่มีนิสัยแบบนี้ ฝ้ายส่งแขก
ได้ค่ะท่านประธาน เชิญพวกคุณกลับได้แล้วค่ะ
ค่ะ